ทำบัญชีดูแค่รายรับรายจ่ายก็พอ จริงเหรอคำตอบคือไม่ใช่ค่ะ เพราะถ้าวางแผนการเงินเป็น เราสามารถเป็นบริษัท สิบ ล้านเป็นร้อยล้านได้เลย อยาก ไอ พี โอ ได้ คุณต้องวางแผนงบการเงินให้เป็นตั้งแต่วันแรกที่เปิดบริษัท อยากรู้ว่าทำยังไง ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ ถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้า เรื่องบัญชีอาจจะใช้นักบัญชีที่ไหนมาดูก็ได้ แต่ถ้าคุณทำธุรกิจแล้วอยากเติบโต คุณต้องทำตัวเองให้เป็น ซี เอฟ โอ แล้วบริษัทคุณจะโตเป็นร้อยล้านได้ สวัสดีค่ะ พี่ K'รักชนกนะคะ เป็นที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้านบัญชีการเงิน และเป็นเจ้าของบริษัท บี วาย Solution ค่ะ จากการที่พี่พาบริษัทมากมาย ไอ พี โอ และเป็น ซี เอฟ โอ ที่ช่วยบริษัทวางแผน บริหารจัดการงบการเงินมากว่า ยี่สิบ ปีทำให้พี่ได้รู้ว่าธุรกิจส่วนใหญ่ที่เติบโตและประสบความสำเร็จได้นั้น งบการเงินต้องมีประสิทธิภาพ เพราะงบการเงินที่ดีจะทำให้คุณเห็นเลยว่าคุณต้องเอาเงินไปไว้ตรงไหน ถึงจะมีผลลัพธ์ขึ้นมา เช่นการจัดการสต็อก ถ้าอ่านงบการเงินไม่ดี เงินอาจจม ขาดกระแสเงินสดเจ๊งไปเลยก็ได้ หรือบางบริษัทไม่รู้ว่างบการตลาดควรใช้เท่าไหร่ให้เหมาะสมกับยอดขาย สุดท้าย overspending เป็นหนี้ล้มละลายเลยก็มี ซึ่งถ้ามี ซี เอฟ โอ หรือ Chief Financial Officer ประจำบริษัทเรื่องแบบนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนเลยค่ะ เพราะ ซี เอฟ โอ เป็นคนที่วางแผนการเงินในการเอาเงินไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด บางคนจากยอดขายแค่หลัก สิบ ล้าน กลายเป็นโตจนร้อยล้าน แล้วก็ ไอ พี โอ เจ้าของนี่รวยพลิกชีวิตกันไปเลย แต่ปัญหาก็คือ ซี เอฟ โอ ค่าตัวแพงมาก ขั้นต่ำก็ หก หลักต่อเดือนค่ะ แถมเป็นทักษะที่หายาก ไม่ใช่เอาใครที่ไหนมาทำก็ได้ เพราะ ซี เอฟ โอ ต้องมีความรู้ในเชิงลึกหลาย ๆ ด้าน พี่ก็เลยอยากถ่ายทอดความรู้ทั้งหมดให้คุณสามารถเรียนรู้และทำตามได้ง่าย ๆ จึงได้จัดทำคอร์สสำหรับผู้ประกอบการในครั้งนี้ขึ้นมา ที่มีชื่อว่า ซี เอฟ โอ Shortcut for Entrepreneur เปลี่ยนเจ้าของกิจการให้เป็น ซี เอฟ โอ ที่พี่จะช่วยให้คำปรึกษาว่าตอนนี้บริษัทของคุณมีจุดอ่อนด้านการเงินตรงไหน และแนะนำวิธีการวางแผนการเงินแบบทันที ให้คุณสามารถวางแผนการเงินได้เอง ตัดสินใจถูก บริหารหน้าตักได้อย่างถูกวิธี มีประสิทธิภาพ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ พี่มีโบนัสพิเศษที่จะแถมให้สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเข้ามา ยี่สิบ ท่านแรก ที่พี่จะช่วยให้คำปรึกษาตลอดระยะเวลา สอง เดือน และปูพื้นฐานให้คุณตั้งแต่ mindset วิธีคิดที่ถูกต้องในการบริหารจัดการทรัพย์สิน ทั้งการควบคุมรายรับรายจ่าย การตรวจสอบงบการเงิน การจัดหาแหล่งเงินทุน การนำบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปจนถึงการวางแผนภาษี แน่นอนว่าเนื้อหาในหลักสูตรนี้ไม่ได้เหมือนคอร์สเรียนทั่วไปที่ต้องให้คุณมานั่งทำเอกสารหรือยื่นภาษีเอง แต่ ซี เอฟ โอ Shortcut for Entrepreneur จะสอนให้คุณเข้าใจหลักการบริหารการเงิน เพื่อให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างมั่นคงค่ะ และเมื่อคุณเรียนจบแล้ว คุณสามารถวางแผนปรับกลยุทธ์ในการบริหารการเงินใหม่ได้ทันที แต่เพราะพี่อยากเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันกิจการของผู้ประกอบการไทย ทั้งหมดนี้ถ้าคุณทำได้คุณจะประหยัดค่าจ้าง ซี เอฟ โอ อย่างน้อยปีละ หนึ่ง ล้านบาท แถมถ้าคุณทำได้สำเร็จบริษัทคุณอาจโตเป็นร้อยล้านได้ ในระยะเวลาแค่ หนึ่งถึงสอง ปีจากปัจจุบัน ซึ่งราคาคอร์สนี้ปกติอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งก็ถือว่าคุ้มมากแล้ว เพราะคุณไม่ต้องจ้าง ซี เอฟ โอ เส้นทางความสำเร็จที่ยั่งยืนคุณเองก็เริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ แต่เพราะพี่อยากเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันกิจการของผู้ประกอบการไทย เลยขอมอบราคาพิเศษนี้ให้เพียง สามหมื่ หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งพี่จะเป็นคน consult ทุกเคสด้วยตัวเอง ราคาพิเศษนี้เลยรับจำนวนจำกัดเท่านั้นนะคะ กดลงทะเบียนที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เพราะธุรกิจจะเติบโตได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะบริหารจัดการเงินได้ดีแค่ไหน และเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยเราก็ยิ่งต้องใส่ใจ ไม่ควรเอาไปฝากไว้ที่ใคร ถ้าไม่ทำเองจริงไหมล่ะคะ แล้วมาบริหารจัดการงบการเงินให้ถูกวิธี ให้พี่ช่วยคุณพาธุรกิจไปสู่เป้าหมาย เปลี่ยนเรื่องบัญชีภาษีให้เป็นเรื่องง่ายไปด้วยกันนะคะ